สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่ๆจ๋าฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันเนาะของวันที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเราค่อยดูแนวทางของวันที่ 4 นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมใหม่เนาะก็ฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยเนาะฝากกดติดตามกดไลค์นะคะพี่ๆจ๋าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ กดติดตามแล้วเนาะ เวลาแอดลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับในสูตรนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่ 4 กับ 3 เด่นที่ 4 ไปกับเด่นที่ 4 กับ 3 นะคะ ในรอบเฉพาะกิจ 277 ล่าง 70 นะคะ 77 แอดหลุดไปดูแอดอุตส่าห์คำนวณออกว่ามีเบิ้ลพี่น้องจ๋ามี 2 2 3 3 4 4 6 6 มา 77 ดู หลอดออกทางนี้เนาะพี่น้องจ๋า มาล่างนะคะ ตารางนะคะ ตารางมาล่าง แต่ว่า ในแนวทางเลขธูปของแอดมานะคะพี่ๆจ๋าแนวทางเลขธูปมา ใน 70 แล้วก็ 75 นะคะ เดี๋ยวแอดให้ดูแป๊บหนึ่งอันนี้ก็คือสำหรับแนวทางเลขธูปเมื่อวานเนาะมาทั้ง 2 รอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะคะดูผลกันต่อ ผลในรอบพิเศษนะคะพี่ๆจ๋าผลในรอบพิเศษ788 ล่าง 75 นะคะ 88 แอดก็หลุดไปเนาะ75 มาในชุดกันนะคะพี่ๆจ๋ามาในชุดกันดู เบิ้ล มาทั้ง 3 นอยเลย ในรอบปกตินะคะ894 นะคะพี่ๆจ๋า9449 ก็มาในตารางนะคะเด่นที่ 4 แอดมา อันนี้คือเข้าตารางเด้อแล้วก็ล่างนะคะ9669 มาในตาราง ส่วนในรอบ VIP 644 44 มานะคะส่วนล่าง 35 นะคะเด่นที่ 3 แอดมาแต่ว่า 35 แอดไม่มีนะคะหลุดไป วันนี้ก็รวมตารางแล้วก็ 4 หน่อยนะคะสำหรับตัวที่แอดจับคู่ก็มาแค่ 2 หน่อยนะคะในรอบ พิเศษล่างนะคะแล้วก็ VIP ก็ยังมา 2 คู่ยังโอเคนะคะพี่ๆจ๋ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะแอดอาจจะไปไวหน่อยเนาะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวไม่ทันงานนะคะเดี๋ยวไม่ทันงาน มาดูกันนะคะ สำหรับในสูตรมัดรวมนะคะ แอดขอขอบคุณพี่ๆ FC เนาะที่ช่วยสนับสนุนค่าสมุดปากกาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ก็ขอให้ได้คืนมาหลายๆร้อยล้านเท่าเลยนะคะพี่ๆจ๋า ขอบคุณมากๆเลยเนาะ ฮานอยนะคะ สูตรมัดรวมนะคะ พี่ๆจ๋าสูตรมัดรวมนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ สำหรับตัวเด่นตารางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเด่นตาราง เด่นตารางนะคะพี่ๆจ๋าเด่นตารางแอดก็จะมี2 3 7นะคะ8 0 9นะคะ9หรือ6เด้อพี่ๆจ๋า9หรือ6นะคะสำหรับตัวเด่นของแอดนะคะเด่นแอดให้เด่นที่2กับ3ไป เด่นที่2กับ3นะคะเดี๋ยวมาดูตัวที่แอดจับคู่นะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะสำหรับแอดเองไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนคำนวณไปตามสูตรนี่ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นเด้อ ชอบค่อยตามนะคะมี20นะคะ27 28 29เนาะส่วน3นะคะมี30 32นะคะ35 39เนาะไม่แน่นะคะมาแล้วมาอีกได้เนาะไม่มีอะไรแน่นอนนะคะสำหรับชุดกันนะคะพี่ๆจ๋าชุดกันแอดมี10 16นะคะ48 67เนาะ มาดูกันสำหรับตัวที่แอดเน้นในสูตรนี้นะคะมาดูกัน สำหรับ2นะคะสำหรับ2 2ตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่27 28นะคะส่วน3แอดเน้นไปที่32แล้วก็39เด้อพี่ๆจ๋า ส่วนชุดกันนะคะชุดกันเน้นไปที่48แล้วก็67นะคะ ชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้นะคะอย่าลืมนะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ39หรือ36นะคะก็จะมีแค่คู่นี้เนาะที่ ได้กลับนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันและก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ